วันนี้เราจะไปเซนลาดกัน
เซนลาดกัน
ไปทำอะไรไม่รู้แต่ว่า
ไปก่อน เดี๋ยวเจอกันที่เซนลาด กุ้ง
วางมือหน้าเซ็นเซอร์เพื่อ
ถึงแล้ว
คือขับมาก็เจอที่จอดเลยแบบว่าโชคดีมาก
ดวงโคตรดีคนจะได้อะ
ไปทางนู้นเหรอ เอ๊ะ หรือว่าทางนั้น เอาธีมกับตรุษจีนอันนี้มาก
สีเออว่ะไม่ได้สังเกตมั่ว
แต่งธีมตรุษจีน ชั้นจีลงตรงนั้นไหม
หมูกรอบพริกเกลือไข่ขยี้เหรอไข่อะไรไข่แยงเหรอ
ข้าวคลุกกะปิเมื่อกี้กินกุ้งไปนิดนึง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรแบบ
แพ้กุ้งแต่นั่งกินกุ้ง
เมื่อกี้ไปสั่งอะไรมานะ
ไข่ขยี้หมูสไลด์เมื่อกี้เจอฝรั่งพูดว่าเขากินแหนมมั้งอะไร pork stick บอกว่าคาดาเวีย
น้องอันดาสั่งมาเพิ่ม ตอนนี้เรากำลังจะไปตามหาร้านอะไรกัน
ร้านน้ำ Refresher
อันนี้ร้านที่เราตามหา <laughs> อยู่ไหนไม่รู้
นี่ข้างหน้านี้ปะอะไรด้วย
อันดากินอะไรนะ
น้ำไข่มุกมาเอ็มครับหวานปกติครับ
ก็ชาฟองมะลิค่ะ ไข่มุกด้วยค่ะ ไซส์ M ค่ะ เอาคิวที่เท่าไหร่
81ไอ้ชานมอาสัมมันคืออะไรครับ
ไปละจ้า
อะไรครับ
อันนี้ชานมอัสสัมนะคะ แล้วก็นิชาฟองมะลิค่ะ อ๋อ มันต้องเปิดอย่างนี้เนาะดา แล้วก็เจาะลงไปนี่
How is that packaging เหรอ ไม่ใช่ไหมภาพจอหลอดยังไงครับ
นี่ มันก็คือชามะลินั่นแหละ บอกว่าไข่มุกอะหอมไข่มุกมากเลย ลองกินไข่มุก
เราแซบเรื่องไข่มุกกูละเขาปั้นสด
มันมีรสชาติมันมีกลิ่นของไข่มุกอยู่อะไปเราจะไปซื้อ
ไปห้องน้ำก่อน
โอเคสักที่ใดที่หนึ่งเพราะเราจะซื้อมาร์กหน้าของลูลูลุน
ห้องแล้วนะ
ลูลูลุนเอาอันนี้มาสุดมอยเจอไรเซอร์ อันนี้ถูกสุดด้วยก็เลยเอาอันนี้มา ฝากอันนี้ไว้ เขาอยากรู้ว่าทำไมคะถึงอยู่ที่ขอบรูปขอบแล้วขอบ
ก็ดูดิมันน่ารักไหมล่ะ
คือเรามาถ่ายรูปกัน ไม่เหมือนนะดิ
คนดูไม่ต้องขำ
ไม่ใช่ อินเสิร์ตรูปให้ดู โป๊ะไม่เหมือนนะแดไม่ต้องข่าวไม่ต้องสงสัยไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องปกเพราะไม่ต้องปกอยู่แล้ว
เฮ้ย
น้องอันดาแบบว่าถ่ายโผล่มาแค่นี้ปฏิบัติการต่อไปก็คือ
หาที่จอดรถ
จอดรถไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเราออกมาจากชั้นหนึ่งจริงๆใช่ไหมเราออกมาเจอของกินเหรอ เมื่อกี้ไปย้อนดูคลิปที่ถ่ายมาอยู่ประมาณ 1G 20 กว่าๆแต่ว่าทางออกไปตรงนั้นนะอยู่ตรงไหน
ว้า
ใช่นี้ไหมใช่แล้ว
ไหนเจอแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปจ่ายค่าที่จอดน่าจะประมาณ 20ป่ะกุญแจรถอยู่ไหนเนี่ยกุญแจ ก็ถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับแล้วนะคะ Let's go จริงๆป้าคือไม่รู้ว่าคลิปมันจะออกมาแบบไหน แต่ว่าจะพยายามตัด
ใครอยู่ถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ไม่มีสาระอะไรเลยว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ